สวัสดีครับทุกคนเช้านี้นะครับ อาการโอชิ อย่างที่เห็น ที่เป็นอะไรลูก อะไรเหมือนมีอะไรติดจมูกเหรอฮะ มันออกไหม ฮะมันออกยัง เอาออก คากออก เหมือนมีก้อนเลือดยังติดอยู่ในจมูกนะครับผมตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วนะฮะ ใช่ไหม ออก ทุยออกมา เดี๋ยว ออก ออกไหมออกไหม ออกไหม ติดคอแล้วออกไปต้ม ข้างใส่น้องทำไม ตายแล้ว เป็นยังไง ไม่ออกเหรอ ฮะ มันติดในจมูกเหรอลูกจะทำไงถึงจะออกอ่ะ อาการโอชิก็ถือว่าร่าเริงขึ้นเยอะนะครับผม แต่ก็เหมือนมีอะไรติดในจมูกเขาอะ ไหนตาดูดิ ฮึกฮึกอยู่ เป็นยังไงลูก ออกไหม เอาสั่งออกมา ติดอยู่ในจมูกก่อนนะเอาต้มโอ้ยตัวจะเข้านั่นน่ะไอเดียว ต้มตีได้นี่ จะมาอะไรกับน้อง ตีต้มก่อนให้ต้มมันค้างใส่น้อง เป็นไงลูก ออกไหม ยังติดในจมูกอยู่เหรอ ตายแล้ว น่าจะเป็นก้อนเลือดนะยังออกมาไม่หมด ติดในจมูกกึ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 กอยู่ นะครับอาการโอชิก็ร่าเริงขึ้นเยอะครับผมแต่ก็เนี่ยเพิ่งเรียกมาแล้วก็มีเหมือนมีอะไรติดในจมูกน้อง น้องพยายามมาออกอ่ะ ฮึกกึกกึกอยู่ อ้าวตายเลยหายใจออกไหมเนี่ยมันติดอยู่คอแล้วเปล่านะตาดูดิ เป็นไร เอา ไม่ออกเหรอลูก ตายแล้ว เป็นไงบ้าง การโอชิยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอ นี่ก็รักษาตามอาการไปเรื่อยๆนะฮะก็กินยา แต่ เมื่อกี้ยังกินข้าวกินยายังปกติอยู่แล้วแต่ พอเรียกมาเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรครับกึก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 อยู่เนี่ย เป็นไง อะไรใหญ่จมูกไหมมันจะได้ออกหมดเนาะ มีอันดูดจมูกไหมเนี่ย เป็นไง ฮะ เอานอนนอนนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนเร็ว ตายแล้วเป็นอะไรอีกเนาะได้กลับไปหาหมออีกไหมเนี่ย หายใจไม่ออกเหรอมันติดจมูกเหรอลูกเดี๋ยวขอดูอาการโอชิก่อนนะครับ